เผยความจริงในคดีที่เป็นเหตุการณ์ที่เข้าใจยากเกี่ยวกับการจับกุมรองผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อดังในเขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ถูกสรุปว่ารับเงินแป๊ะเจี๊ยะและผงัดจากผู้ปกครองเพื่อโยกย้ายนักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนนั้นในระหว่างปีการศึกษาตามข้อมูลจากนายธีรัตน์บางเพชรรักษาการผู้อำนวยการปปปชช้างขอนแก่นการจับกุมเกิดขึ้นหลังจากมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนในระบบติดตามตรวจสอบการทุจริตและการแจ้งเบาะแสของเว็บไซต์สำนักงานปปช.โดยรับเรื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ภาพล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธีรัตน์บางเพชรรักษาการผู้อำนวยการปปปชช้างขอนแก่นกล่าวว่าการเปิดเผยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนและตรวจสอบพบว่าโรงเรียนดังกล่าวได้รับเงินมาสองจำนวนคือ หนึ่งหมื่น บาทและ สองหมื่น บาท จากการที่ดูจากผลการทดสอบการเรียนของนักเรียนที่ย้ายมา อย่างไรก็ตามตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีประกาศการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในราคานี้ ไม่มีกำหนดการบริจาคเงินที่ระบุไว้ทำให้เห็นได้ชัดว่าถูกรับเรียกอย่างไม่เป็นธรรมนอกจากนี้ก็พบเงินวางอยู่บนโต๊ะข้างหน้าผู้บริหารในขณะที่มีการจับกุมคำพูดของนายธีรัตน์บางเพชรเปิดเผยถึงความจริงและความไม่เป็นธรรมในการดำเนินคดีต่อไป ให้ได้ความเป็นธรรม ความเป็นไปได้ของการเสียชีวิตของความเจ็บปวด จากเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นปริศนา และต้องรอการสืบสวนเพิ่มเติมจากทีมงานดำเนินคดีการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนในระหว่างการสืบสวนเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ความเป็นธรรมและความเชื่อถือในระบบยุติธรรม